บิ๊กบอส ขอบคุณคุณพ่อเจแม่แนนเจฟาร์มมากๆนะครับผมที่เมตตาเอ็นดูนะครับผมทุกวันเลยนะครับผมทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับผม ทั้งผลไม้ทั้งหญ้าทั้งอ้อยนะครับผม เยอะแยะทุกวันเลยนะครับผมกินเหลือกินล้นนะครับผม กราบขอบคุณคุณพ่อเจแม่แนนเจฟาร์มมากๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม <coughs> มันจะเป็นหวัดแล้วนี่ นี่ครับผมมีทั้งหญ้านะครับผม หญ้าใบข้าวแล้วก็อ้อยนะครับผมขอบคุณคุณพ่อเจแม่แนนเจฟาร์มมากๆเลยนะครับผม นี่ครับผมกินอิ่มทุกวันเลยนะครับผมกินเหลือกินล้นครับผมทั้งหญ้านะครับผม หญ้าใบข้าวอ้อยครับผม ก็ผลไม้นะครับผม นี่ก็จะเป็นของคุณหนูเปาเปานะครับผม นี่ครับผมยังไม่หมดนะครับผมกำลังทำนะครับประมาณ สามสี่ เข่งนี่แหละครับผม